พี่น้องเอ๋ย วันที่หนึ่งใจจดจ่อตั้งต่อรอความหวัง วันที่สิบหกก็ยังรอความหวังจากตรงนี้ มันสิมีจักครั้งมันดวงดีบ่คือเพิ่น หกล้าน สิบสองล้าน สิบแปดล้าน สามสิบล้านก็สิได้คันแม่นหวัง พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย กราบสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ของพ่อเสริฐ ทางด้านอ่ากลุ่ม วี ไอ พี หรือว่าจะเป็นกลุ่มลาวสตาร์ฮานอย หรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี อ่าทั่วประเทศที่ติดตามพ่อเสริฐอยู่ อ่ารัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งเดือนกันยาปีหกเจ็ด วิ่งเด่นเก้ารองหนึ่งกันเจ็ด วิ่งเด่นเก้ารองหนึ่งกันเจ็ด รูดหนึ่งรูดหนึ่ง ชุดสองตัวบน สองสาม เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามหนึ่ง สองหนึ่งสามเก้าหนึ่งหนึ่ง ชุดสองตัวล่าง เจ็ดสามแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ห้า สี่เก้าห้าหกห้าสาม อ่ะตัวเด่นก็ตามที่ตัววงกลมให้ได้พี่น้องนะตามที่ตัววงกลมให้ ชุดสามตัว สองเก้าหนึ่ง หกหนึ่งเจ็ด เจ็ดเก้าสาม เก้าสองหนึ่ง เก้าสามหนึ่ง ศูนย์เจ็ดสาม สองสามหนึ่ง ห้าแปดเจ็ดอ่ะสำหรับชุดสองตัวสามตัวพี่น้องมักได้กลับไปลงทุนนะพี่น้องนะอ่ะสำหรับแนวทาง พ่อเสริฐอ่ะตัววงกลมสามารถไปบนไปล่างได้ได้พี่น้องนะตัววงกลมแต่ว่าพ่อเสริฐเน้นให้บนเน้นให้ล่างแต่ว่ามันสามารถไปได้ เพราะฉะนั้นแล้วก็ให้พี่น้องพิจารณาญาณในการรับชมรับฟังเรื่องเอาเกจิอาจารย์ท่านใดมันมาตรงกันพี่น้องก็จัดไปอ่ะ ถ้าผมไม่รู้จริงในทุกสิ่งผมจะไม่พูด ถ้าผมไม่รู้จริงในทุกสิ่งผมจะไม่พิสูจน์ให้ใครเห็น ถ้าผมไม่รู้แท้จะไม่โพสต์ไม่แชร์ไม่ใช่เรื่องที่จำเป็น ที่ให้เห็นเป็นเรื่องบุญหนุนเรื่องทาน ความในใจแล้วแต่ใครเขาจะเชื่อ ผมเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นกุศล อีกไม่นาน เอฟ ซี ทุกท่านจะหายจน ถ้าทุกคนติดตามพ่อเสริฐเฮงเฮงเฮงหรือว่าจะเป็นทางด้าน YouTube ช่องใหญ่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเฮฮาพารวยเนาะพี่น้องเนาะช่องใหญ่เพิ่นถ่ายทำอยู่ตอนนี้ หรือว่าจะเป็นทางช่อง ลูกศิษย์พ่อเสริฐเนาะพี่น้องเนาะลูกศิษย์พ่อเสริฐอ่ะพี่แดงคนกำแพงเพชรอ่ะเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์จะได้เห็นความเคลื่อนไหวทุกมือนะพี่น้องนะอ่ะ กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่เขามาติดตามพ่อเสริฐไม่ว่าจะเป็นแนวทาง ลาวสตาร์ฮานอยหรือว่าจะเป็นลาวพัฒนา หรือว่าจะเป็นแม้กระทั่งออมสินนะพี่น้องนะออมสินพ่อเสริฐก็เดินดีกันเอา เอฟ ซี โศกหมานแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย สัจจะสัจจะวาจาพุทธัง สัจจะสัจจะธัมมาธัมมัง สัจจะสัจจะสร้างมาสังฆัง พุทธังธัมมังสังฆัง อรหังวันทามิ สาธุสาธุสาธุ